มาแล้ว <coughs> พี่แพมวันนี้เตอร์ไปกินลุงเอี้ยงหมูกระทะมาด้วย โคตรอร่อย คุณภูฟ้าสวัสดีครับ เฮ้ย อีกสี่นาที โอเค เราจะเปิดเพลงรีรันไปก่อนละกันถ้างั้น เราจะเปิดเพลงรีรันไปก่อน รอ F U F ชื่ออะไรวะ เอฟ โฟร์ รอ เอฟ โฟร์ เฮ้ย เอฟ โฟร์ อะไรวะ เอฟ โฟร์ ไม่ใช่ เอฟ โฟร์ เรียกว่าอะไรอะ โฟร์ ยู
Baby no, you don't love me like you used to do. Yeah. 날 위해 지었던 그 표정들도 난 이제 생각나지 않
ทุกคนต่อไปนี้เรียก ซี อี โอ ได้นะครับ เพราะว่ายังไงทุกคนก็ต้องมาอยู่บริษัทเตอร์แน่นอน
가게 앞에 stop 겁이 꽤 남아 마치 밤엔 옆에 붙었다.
สวัสดีพี่ติวเตอร์ สวัสดีครับ ติวเตอร์เองครับ
품에 안겼던 너인데 너는 어디서 뭐 오랜 시간 지났지 걸 감히 어떻게 내가 너 손을 다시 잡겠니 girl don't
เอฟ โฟร์ แล้วหนึ่ง จริงๆแล้วเตอร์เป็นประธานบริษัท
기다릴게 그때 거기서.
อย่าเรียกเตอร์ว่าเป็นประธานบริษัทเลยครับ เพราะว่าทุกวันนี้แทบจะเป็นทุกตำแหน่งในบริษัทแล้วด้วยซ้ำ เคนเข้าค่ายไหมเพื่อน ค่ายขาดหลายตำแหน่งเลยนะเพื่อน อีกสามนาทีนะครับทุกคน เตอร์ไม่อยากทำสีผมบ้างหรอ ชอบสีดำมาก ชอบสีดำที่สุดแล้ว ฟิลเตอร์นี้ไปเลย วันเนี้ย ค่ายพีเตอร์รับเซเลบจริงไหมคะ รับจริงครับ ก็คืออย่างที่บอกไปเลยว่า ค่ายเราไม่ได้ต้องการความสามารถอะไรขนาดนั้น เรารับเฉพาะคนที่เป็นเซเลบหรือว่าจะเป็นระดับโลกได้อะไรเงี้ย มาแล้ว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  อีกสองนาที ตอนนั้นสมุยก็พูดแบบนี้ เมื่อไหร่จะเรียกสัมภาษณ์ครับ ก็หมดเขต สองพันห้าร้อยแปดสิบ นะครับ อยากให้ทุกคนรีบสมัครกันมาก่อนที่จะหมดเวลาเนาะ บอส สวัสดีน้อง ได้ข่าวว่าจะมาสมัครค่ายพี่เหรอ ช่วยสมัครเป็นศิลปินทีเถิด เพราะว่าตอนนี้ทุกคนสมัครเป็นแม่บ้าน สมัครเป็นยาม สมัครเป็นเด็กชงกาแฟ ก็คือค่าย ค่ายพี่ไม่มีศิลปินละบอส มีแต่ตำแหน่งพนักงานทั้งนั้นนะตอนเนี้ย สมุยไม่กล้าส่งออเลเตอร์อ้าวทำไมอะครับพี่หมุยเนี่ยต้องส่งอนะครับ คุณหมุยเนี่ยควรอยู่บริษัทของผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ที่ยากที่สุดแต่ว่าน่าจะเป็นบทลำยองเนาะทุกคนอีกหนึ่งนาที มาอีกหนึ่งนาทีเถิด เขียนไปบ้างดีกว่า ขอเขาคอมเมนต์กัน เฟิร์สคนดี โอเค เปิดเสียงแบบสุดพลังกดตรงไหน เฮ้ย สองทุ่มแล้วนะเว้ย อันน่าเล่นตัวนะเนี่ยบอกมาสองทุ่มยังมีเขาดาวอีกสองนาที คุณเฟิร์สนี่เขาเล่นตัวจริงๆนะครับ พี่เฟิร์สรอดู reactor ไปท่องคาถามาละ เฮ้ยเพราะมากเลยว่ะ วู้ นี่นะครับ ใครที่บ่นช้าครับกรุณาจ่ายเน็ตบ้านให้ด้วยนะครับตอนนี้เน็ตเริ่มพังทั้งบ้านแล้วครับ What do you know where you are alone? Just call my phone.
กับคำว่าคิดถึงกันมันมีบ้างไหมแค่อยากจะรู้ว่าเธอเป็นห่วงกันบ้างไหมและอยากจะรู้ว่าเธอยังรักฉันบ้างไหม I'm alright, I'm alright กับคำว่าคิดถึงกันมันมีบ้างไหมแค่อยากจะรู้ว่าเธอเป็นห่วงกันบ้างไหมและอยากจะรู้ว่าเธอยังรักฉันบ้างไหม I'm alright, I'm alright. Another night ที่ฉันยังคอยเธอกลับมาหากันผ่านไปกี่วันฉันก็ไม่รู้ว่าเธอเป็นไงนะ
ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ
คิดถึงโอบกอดที่เธอให้ไว้มันยังคงชัดเจน
แอคเฉยๆแอคเฉย
Yeah, oh baby, back to me right now. เธอมันยังรักกันหรือเปล่าฉันได้เธอ making a sound every ounce แม้เธอไม่รู้ไม่ได้กล่าวก็ไม่เป็นไร Yeah, แค่อยากให้รู้ว่ายังคิดถึงอยู่ Officially miss you. Yeah, yeah, yeah. It's a hard time to wait for. It's a hard time to wait for you.
ๆย่า
คือว่าคิดถึงกันมันมีบ้างไหม
ย่า เอ้ย เอ้ย เอ้ย
แค่อยากจะรู้ว่าเธอเป็นห่วงกันบ้างไหมและอยากจะรู้ว่าเธอยัง รัก
lip sync ไม่ตรงนะพี่เนี่ย
alright.
ดำน้ำดำน้ำ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
คิดถึงกัน
ฟังเองเพิ่งฟังจากมันไม่นาน
แค่อยากจะรู้ว่าเธอเป็นห่วงกันบ้างไหมและอยากจะรู้ว่าเธอยังรักฉันบ้างไหม I'm alright, I'm alright. เธอคิดถึงมันฉัน
เอ้ย
Please baby call me. I don't want to be alone, I wanna say we It's hard to pretend that I'm fine without you.
lip sync อะไรของกูวะเนี่ย
Yeah, when I'm acting like a fool, yeah.
ซีที in the house yeah double ซี
รอเธอ พูดมา
ที มีเชสเตอร์ก็มีชีต้าบอกเลยบอกยังซ่ายังโคตรบ้า โยอ่า
เมื่อ ซี ที มารวมตัวกันก็จะประมาณนี้นะทุกคน
รอดูเลยครับผม Double ซี ที Chester and Cheetah โปรเจกต์ที่ดองไว้แล้วสองเดือน
สกี้สกี้
เฮ้ยจู้จู้ดิอย่าเพิ่ง spoil ดิ
รอก่อนพี่เพลงไอ้เฟิร์สใกล้จบละรอเพลงไอ้เฟิร์สใกล้จบละ
เอ้ย เอาจริงพี่จะไปบ้านเตอร์นานแล้วแต่ก็คือหาเวลาไม่ได้ตอนนี้เคลียร์ทุกอย่างวุ่นวายมาก
รีวิว โอ้ยพี่ยินดีต้อนรับรีบมาเถิด
ได้เลยไอเตอร์กินอะไรเนี่ย
กินอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะเมื่อกี้อะ
อ๋อ
เอางี้เลยเหรอ
แอปเปิ้ลน้ำแอปเปิ้ล
อ๋อ กูก็ตกใจนุ่มเอางี้เลย
<laughs> ไม่ไม่
เฮ้ยเมื่อกี้กูตกใจจริงกูต้องแบบอ๋อน้ำแอปเปิลจริงๆใช่
น้ำแอปเปิ้ลน้ำแอปเปิ้ล ผมถือศีลอยู่แล้วพี่ผมถือศีลอยู่แล้ว
กูก็ ใช่ไงเพราะว่ากูรู้จักมึงมาคือแบบไม่กินเลยอะไรเงี้ยรู้แบบตกใจอยู่ดีมากินอะไรโชว์กล้องวะเนี่ย
น้ำแอปเปิ้ลน้ำแอปเปิ้ล
ตกใจหมด อ๋อ
เฮ้ยเพลงเฟิร์ส
โอเค ได้ครับเชสเตอร์ชัปเปอร์เชสเตอร์แอปเปิล
ฟังเพลงไอ้เฟิร์สยังพี่
เมื่อกี้ใช่ปะนี่เมื่อกี้
ใช่เนี่ยที่เปิดอยู่เนี่ย
เมื่อกี้ฟังแล้ว
โอเค
ฟังจากฟังจากมันเองนั่นแหละใช่
จบแล้วครับเพลงของเฟิร์ส สุดยอดนะครับคุณเฟิร์สผมตบมือให้เพลงคุณถือว่าโซได้ดีมากนะครับ
เออ เฮ้ย ตกใจตกใจนึกว่าเมื่อกี้รูปของคุณพ่อไม่เป็นไรเออช่างมันเถอะ นึกว่ารูปพ่อมาติด
อยู่กับใครเนี่ยพี่
ตอนนี้อยู่บ้านเตอร์พี่มาบ้านที่ต่างจังหวัด บ้านแบบบ้านบ้านเกิดนครสวรรค์ฮะ
ที่ไหนวะพี่ อ๋อนครสวรรค์
เด็กคอนหวันเด็กคอนหวัน
ทุกคนครับ ซี ที come from นครสวรรค์ผมเองก็นครสวรรค์เหมือนกันครับ
เอ้ย
ยินดี
ใช่เหรอเตอร์นครสวรรค์เนาะ
จาก เอาที่เคยคุยกันไงที่เตอร์ก็มาจากนครสวรรค์เด็กคอนหวันเหมือนกัน
อ้าวเด็กนครเนี่ยนครนะ
พี่นครไม่มีสำเนียงนครไม่มีสำเนียงพี่
นครบอก นครมีนคร
นครมันไม่ค่อยมีสำเนียงมันก็อีสานบางเนื้อบ้างมันก็ได้หมดอ่ะ
มี แต่มันไม่อาจจะได้หมดอาจจะไม่ใช่นครสวรรค์ นคร รู้รู้ไหมนครเอียงรู้ไหม
นครอะไร
นครสวรรค์บอบอใช่นครชัยแอ้
แต่ที่พี่พูดอยู่มันตายนี่มันไม่ใช่นครสวรรค์มันคือตายนี่
นครชัยแอ้ไง
เรานครชัยแอร์
ไม่รู้จักบอนครชัยแอ้ไม่รู้จักเหรอ
รู้จักสนามบินนะ
อ่าสนามบินน่ะนกแอร์ฮะ
อ๋อนัสบ้านนี่มันนกแอร์นครชัยแอร์ไม่ใช่สนามบิน
ฮะ นครชัยแอร์เป็นรถไฟฮะ
โอ้สุมาเตอร์พี่สุมาเตอร์เจ้าสุมาเตอร์
เอาเรื่องครับ แอดมินพี่บอกว่าเอาเรื่อง
พี่ต้ายิ้มให้ดูหน่อยดิพี่
ทำอะไรนะ
ยิ้มให้ดูหน่อย
ยิ้ม
โอ้พี่สุดยอดเลยว่ะ คืออย่างนี้ครับทุกคนคือพ่อแม่พี่ชิต้าเนี่ยเขาทำงานเกี่ยวกับการเป็นหมอฟันนะครับผมเลยรู้สึกว่าการมองฟันพี่ต้าเนี่ยมันเหมือน มันเหมือนมองเพชรมองมันเหมือนมองเพชรมองพลอยอ่ะมันเหมือนแบบ ผมรู้สึกผมอยากได้มาครอบครองฟันพี่ชีต้าอยากเอามาคล้องคอ
เตอร์เตอร์ตอนแรกมันก็จะดีแล้วนะพอมึงบอกว่าเอาฟันกูไปคล้องคอนี่มึงดูโรคจิตเลยนะตอนนี้
เอาฟันพี่มันสวยฟันพี่มันสวยไงก็พ่อแม่พี่ทำงานหมอฟันได้ปะล่ะ
ใช่ใช่
ฟันพี่มันเหมือนเคลือบเพชรเคลือบพลอยอ่ะ
ก็อาจจะจริงคืออาจจะเป็นเพราะแม่ดูแลมาตั้งแต่เด็กนะอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าต้องยกความดีความชอบให้คุณแม่ คือเขาดูแลฟันพี่ตั้งแต่เด็กอย่างอันเนี้ยเอาจริงก็คือดัดไม่นานเลยนะดัดหมายถึงแบบ สองปีตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วอะไรเงี้ยแม่ก็คอยดูแลคอยขัดเกลาต่าง
ยังไงยังไงดูแลยังไง
ๆดูแลก็อาจจะมีสกอตไบรท์บ้างนะครับบางทีใช้สกอตไบรท์แล้วก็เอาน้ำยาซันไลท์อะไรเงี้ยมาขัดขัดขัดตั้งแต่เด็ก ง่ายๆเลยก็คือพอเราหลังจากที่เอาซันไลท์กับสกอตไบรท์มาขัดเนี่ยเราจะเติมเดตตอเข้าไปเพิ่ม อ่า
แล้วมันมีผลกับแบบสมองสมองอะไรอย่างเงี้ยพี่แบบเวลาแบบเราถูแล้วมันเผลอเกินไปอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบระบบสมองมันทำงานค่อนข้างผิดปกติอะไรเงี้ยพี่
มีฮะมีมีมันจะมีกระทบบางอย่างฮะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ยังไม่เห็นผลครับจะเห็นผลเมื่อโตขึ้นแบบอายุยี่สิบห้าขึ้นไปอ่ะสมองเรื่องการพูดจาเนี่ยจะไม่ค่อยรู้เรื่องฮะแต่ผมยังไม่เป็นผมผมยังอยู่ในขั้นต้น <laughs> ไม่ใช่บ้านะผมไม่เป็นผมไม่เป็น
ผมภาวนานะพี่นะผมอยากให้พี่อยู่อยู่อยู่อย่างนี้ก่อนนะพี่ต้านะอย่าเพิ่งไปแปรงฟันเยอะพี่ถ้าแปรงฟันเยอะเดี๋ยว มันจะสะอาดไป นะ
ใช่ใช่คนเราต้องมีส่วนสกมกกันบ้างนะต้อง
ไม่ต้องแปรงฟันก็ได้นะ
balance
เฮ้ยพี่ต้ามีแต่คนงอนพี่อะเนี่ย
อุ้ยน้องภูใช่ไหมเมื่อกี้เห็นภูขึ้นมาอยู่
จบเดี๋ยว เดี๋ยวจบรายการก็ไม่คุยกันโกรธนี่น้องน้องบีด้วย
เดี๋ยวก่อนดิโอ้โห โอ้โหดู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 โอ้โหลูกน้อยงอนว่ะ
ลูกต้าไม่ตอบนะครับ
โอ้โหโดนเลยโดนเลยขอโทษก็อยู่ต่างจังหวัดตอนนี้กำลังแบบมีเรื่องวุ่นวายไงที่รักเอ้ยที่รักอะไรแล้วจะเอาเป็นที่รักละลูกน้อยเจ้าลูกน้อยหอยสัง ขอโทษเดี๋ยวตอบนะครับเดี๋ยวคุณพ่อตอบนะครับแหม
ลูกงอนนะครับลูกงอนป้านะครับ
พวงใหญ่ เจอลูกงอนเลย ดองเพลงลูกไว้เหมือนกันเนี่ย แล้วก็ครูบีก็บอกให้ตอบบีอีกเข้าไปบีแต่บีอ่ะคุยประจำไม่ต้องบีไม่ต้องงอนคุยประจำเลยบี
เพลงอะไรพี่ เพลงอะไรพี่
เออ
เออจำได้มันร้องงี้อยู่เออเออ เนี่ยประมาณนี้
ครู ครูบอกว่าส่งในไลน์อะไรวะส่งในไลน์ทั้งไอจีงอนละ โอ้ยแทบไม่ได้ ดูแชทใครส่วนตัวไงไอเตอร์ช่วยกูหน่อยดิ
ขขนาดพี่นะไลน์ไปนะสี่ปีแล้วเขายังไม่ตอบเลยนี่คือคือไลฟ์แรกนะที่ไลฟ์กับพี่ชีต้านะ
อืม
พูดถือโชคดีนะของพี่สี่ปีนะกว่าจะตอบนะ
อืม ไปละไป <laughs> พวกมึงเอาเลย
นี่บอกให้ทำเพลงพอทำให้รักก็ไม่ทำต่องอนมาก
กูไม่โดนเลยโอ้โห
สแวักกี้พี่ก็เอ้ยไม่ใช่สแวักเออหมายถึงว่าเพลงพี่ก็เหมือนกันน้องพลู
เออใช่เนี่ยแอมพูก็ดองเพลงเชสเตอร์ไว้เหมือนกันเห็นไหม
ใช่พี่ต้าก็ดองพี่ไว้เหมือนกัน
เออ เออ
Chester Entertainment ประกาศผลออดิชั่นเมื่อไหร่คะสองห้าแปดศูนย์ครับ
ครูพี อย่างแรกเลยคือครูพีฮะครูพีจะรับไหมฮะเป็นโค้ช voice ของ Chester Entertainment เพราะผมว่าถ้าครูพีรับพีก็
ผมถามไปแล้ว ผมถามไปแล้วรอครูพีตอบอยู่
เฮ้ยคุณรับเหรอเชสเตอร์ผมนึกว่าคุณจะไม่รับครูพี
ผมรับครูโอ้ยผมที่นี้ผมมีไว้ให้ครูพีโดยเฉพาะครับคุณชีต้าแล้วผมจะบอกเลยว่าทุกวันนี้บริษัทผมผมเปิดออดิชั่นศิลปินมีแต่คนสมัครเป็นแม่บ้านคนสวนคนล้างจานล้างแก้วครูอะไรก็แล้วแต่ไม่มีศิลปินเลยบริษัทเรียกได้ว่าเงียบเหงามาก
อืมเอาจริงนะไม่แปลกใจเลยว่ะเตอร์ว่า ว่าเอาจริงเหอะบริษัทมึงอะพักก่อน
อะไรนะพี่
พักก่อนพักพักไปคิดก่อน
แต่มันจะยิ่งใหญ่นะพี่ต้าบริษัทผมอ่ะมันจะมีแต่ศิลปินเพราะว่าอย่างน้อยคือมีพี่แล้วคนหนึ่งไงในบริษัทผมผมก็ดีใจพี่
เอาให้กูไปอยู่บริษัทมึงตอนไหนวะ
ตั้งต้นเขาพูดแบบนี้
มึงจัดทุกคนเซ็นแบบนี้ไม่ได้มึงคุยกับกูก่อนเตรียมกับกูก่อนมึงยังไม่ทันเตรียมเลยมึงเอากูเข้าไปแล้ว
ต้นก็พูดอย่างนี้ผมก็บอกอยู่ตั้งต้นพี่เสียใจว่าถ้าตั้งต้นได้ค่ายอะไรขึ้นมาอะไรเงี้ยตั้งต้นบอก เดี๋ยวนะพี่เตอร์กูอยู่บริษัทมึงตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
โอเค
คำนี้คำเดียวคำเดียวเลยคำเดียวกันเลยพวกพี่เนี่ยมันชอบหักหลังนะ ซี อี โอ นะให้พวกพี่อยู่ให้พวกพี่กินมาได้กี่สิบกี่สิบปีพวกพี่ก็ไม่เคยจะตอบแทนอะไรผมเลยอ่ะ
อืมเครียดเลยครับเอาง่ายๆเลยนะประธานค่ายก็อย่างคุณซี อี โออย่างเงี้ยอย่างแรกเลยคุณต้องสวดมนต์ให้แบบ ให้บุญให้กรรมผมอะมันแบบว่า rotate rotate ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไม่งั้นผมจะมีแต่กรรมเวรกรรมเวรกรรมที่อยู่แวดวงผมอย่างเงี้ยคุณต้องช่วย
คุณต้าครับเรามาเรามาคุยกันเรื่องที่คนไม่รู้กันนะครับ
ก่อนทุกวัน คือเรื่อง
มันเป็นยังไงบ้างมันเป็นยังไงบ้างอันนี้คนคนจะไม่เข้าใจมันเป็นยังไงบ้าง
มันเป็นยังไงบ้างใช่ไหมฮะก็มาถึงค่าย
เอาแบบพูด พูดในในแบบว่าพูดเหมือนว่าเอาให้แบบเหมือนเรารู้กันสองคนนะพี่มันมันเป็นยังไงบ้างอ่าจริงๆตอนเนี้ย เรื่องที่คนเพิ่งปรึกษาผมไปมันเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ ก็หลังจากที่ปรึกษา Chester Entertainment นะครับทนายมันเป็นเหมือนทนายความนะเป็นทนายความส่วนตัวของผมนะฮะ ก็เรียกได้ว่าชีวิตย่ำแย่ครับผมแล้วก็ การงานไม่ดี
สรุปมันย่ำแย่เหรอครับคุณจีต้าสรุปมันย่ำแย่เหรอครับ
ล่มจม ในความย่ำแย่มันก็มีเรื่องดีอยู่ครับเชสเตอร์เดี๋ยวผมจะอัปเดตครับแต่มาถามบ้านตอนนี้เรากำลังโฟกัสถึง
คุณลองพูด แบบ คุณลอง
Chester Entertainment จะมัน
อ๋อใช่ใช่ครับ
เออคุณไงคุณเป็นทนายส่วนตัวผมเฉยๆแต่จะ Chester Entertainment คุณ ซี อี โอ ไงในนาม ซี อี โอ ดิ เออ
ก็ฝาก insight ด้วยนะครับก็ถ้าคุณอยากจะ มีเด็กของคุณต่อก็ลองสู้เงินกับผมเพราะว่า
เตอร์ไปแล้วโชคดีเตอร์เตอร์ไปแล้วเตอร์เตอร์ไปแล้วเตอร์
เงินผมเยอะคุณจีต้าผมจะบอกว่าเงินผมเยอะ
เตอร์ไปแล้ว โอเคโอเค
ผมจะซื้อตัวน้องภูเนี่ยจาก Lit Entertainment นะสี่พันนะแต่ผมให้คุณสี่พันห้า
อ๋อ
ผมให้คุณ สี่พันห้าร้อย นะคุณชีต้า บวกที่อยู่ด้วยข้างล่างเตียงผมมีเตียงเสริมให้คุณนอน นะชอบไหมชอบ
ได้มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ให้ผมไหม แบบ
เอ่
เอาไว้คุ้มครองผม
ออันนี้คุณ โอ้อันนี้ได้เลยหรือคุณจะย้ายจากล่างเตียงผมไปนอนบนห้องพักผมก็ได้นะเอาจริงๆแล้วอะ ผมไม่ติดครับคุณชีต้าคุณได้หมดครับถ้าคุณยอมมาเป็นศิลปินค่ายผมนะแล้วก็ของผมไม่มีอะไรมากก็คือเด็กในค่ายที่อยู่เนี่ยต้องจ่ายผมเดือนละสามร้อยห้าสิบเหมือนเป็นค่าเลี้ยงดูอะไรเงี้ยแค่นั้นแค่นั้นเลย
เอออันนี้บ้านพักคนชราป่ะฮะสามร้อยห้าสิบอะไรอย่างงี้ แบบต้องจ่ายเพื่อเป็นแบบเข้าบ้านพักคนชราหรือเปล่า
คุณชิต้าครับสี่พันห้าเยอะนะครับจริงๆแล้วอะคุณอย่าเอาอะไรเยอะเลยครับเนี่ยลำโพงผมสองตัวเนี่ย ทุกวันนี้ผมไม่มีอะไรจะกินแม้แต่มาม่าห่อเดียวนะครับคุณชิต้า คุณต้องใจเย็นๆนะครับ เห็นไหมมีแต่คนบอกเนี่ยทุกคนบอกเลยแพงมากสี่พันห้า
เชสเตอร์เอนเตอร์เทนเมนต์นะฮะ ให้เลยครับหนึ่งปีเลย
หมายถึงคุณมาอยู่ค่ายผมหนึ่งปีอะครับ
หนึ่งปีเลย ให้เลยเจ๊งหนึ่งปีนะ <laughs> โดนปิดตำรวจลงหนึ่งปี
คุณชิต้าคุณ
คุณมันจะมาหลอกเอาเงินศิลปินแบบนี้ไม่ได้
เอ อ๋อแล้วก็ฝากทุกฝากทุกคนนะครับที่ทุกคนอาจจะมีเมนใน
คุณต้องขึ้น
LAZiCON หรือที่ไหนก็แล้วแต่นะครับให้มาออดิชั่นกันเยอะๆนะครับ เพราะว่าผมอยากที่จะปั้นดาราอยากจะที่จะปั้นเซเลบระดับโลกเพื่อที่เออเหมือนคุยกันไว้ว่าเหมือนวันหนึ่งบรูโนมาเนี่ยตลาดเขาต้องเจ๊งใช่ไหมเราจะเอาไปเสิร์ฟเราจะเอาไปทับแทน ก็คือยิ่งกว่าบรูโนมา
ไอเตอร์เอาจริงกูหามึงอย่างหนึ่ง มึงเอาจริงเหรอรับเซเลบไม่รับความสามารถกูหามาก
เอ้า มันจะมีที่ไหนพี่ผมต้องหาความแตกต่าง
รับแต่เซเลบ ไม่ต้องไม่เอาความสามารถ
ผมไม่เอาอยู่แล้วความสามารถมีไปทำไมใช่แต่เรารับเซเลบเท่ากับเราได้ระดับโลกครับพี่ความสามารถมันไม่จำเป็น
เอาเลย
พี่ไม่
งั้นตอนนี้กูก็จะเริ่มแบบแบบ <coughs> แต่งสูทนะแล้วก็แบบใส่แบรนด์เนมแล้วกูก็เดินห้างเลยแล้วกูก็จะบอกว่าเนี่ยมาจากเชสเตอร์เอนเตอร์เทนเมนต์เขาบอกทำอะไรได้ผมทำอะไรไม่ได้ผมเป็นเซเลบของเชสเตอร์ นะผมตอบอย่างนี้เลยครับ
ค่ายผมมีแค่สบายอันเดียวก็หรูแล้ว ใส่เป็นสบายกับสังวานแต่ละข้าง มันคือครบสูตรแล้วพี่
ขึ้น ของขึ้นนะครับฟังคุณพูดนี่ สู้ๆนะเชสเตอร์ขอให้ค่ายคุณประสบความสำเร็จ ภายในเร็ววัน ขอให้มีคนมาทำงานกับคุณสักคนก็ยังดี
ได้สิคุณจิต ศิลปินคุณหมายถึงศิลปินนะครับ
กูให้เลยทุกตำแหน่งเลยยอมมาเป็นแม่บ้านมึงเนี่ยก็หนักเลยนะ
โอ้เยอะครับตำแหน่งแม่บ้านคุณอย่าดูถูกนะครับคนทำเยอะนะผมจะบอกเลย
แปลกใจ คนก็อยากจะช่วยคนเก็บกวาดอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบคุณเป็นคนแบบอ่ะจะสกปรกอะไรเงี้ยบางทีก็อาจจะช่วยเก็บกวาดใช่ไหมเชสเตอร์
อ้ายค่ายผมมันไม่สกปรกหรอกครับคุณผมทำในห้องนอน เด็กก็คือเนี่ยครับเต้นในห้องนอนร้องก็ร้องในห้องนอน
อ๋อ
ถ่ายละครก็ถ่ายในห้องนอนนะครับคอนเทนต์ทุกอย่างมันเกิดจากในห้องนอนเพราะฉะนั้นไม่มีสกปรกแน่นอนเพราะว่าพื้นที่มีให้ไม่กี่ไม่กี่เซนติเมตรเองครับคุณคุณชีตา
อ๋อ อืม อืมคือการที่เราจะซ้อมเต้นอย่างเงี้ยบางทีเราอาจจะไม่จำเป็นต้องซ้อมเต้นแบบในห้องนอนหรือแบบจริงจังก็ได้นะไม่ต้องใช้จินตนาการเอา แล้วเราก็เต้นนิดๆหน่อยๆพื้นที่ก็พอไม่เปลืองพื้น
แค่นั้นแค่นั้นครับคุณอัดเสียงก็อัดในห้องน้ำไม่ต้องใส่
ใช่ไหม อืม
reverb
อืมอืมอืมเฮ้ยดีนะ มันเป็นนิมิตใหม่ของวงการเพลง ดีนะดีดีดี
จริงพี่ผมรู้สึกว่ามันแตกต่างจากสิ่งที่อาจจะเป็นอะ โฟโนล็อกโฟอีฟหรือค่ายไหนที่เขาทำมันไม่เหมือนเราอย่างน้อยคือเขาระดับประเทศหรือระดับไหนก็แล้วแต่แต่ค่ายเรา
อืม ของเราระดับห้อง
อะไรนะพี่
ระดับระดับห้องนอน
ใช่เราระดับห้องนอนแล้วเราระดับฮ่องกงด้วยที่ไม่ใช่ประเทศนะแต่เป็นฮ่องกงจริงๆแล้วก็
อืม อืม
มันไม่เหมือนใครอ่ะพี่ผมรู้สึกว่ามันจะเป็นค่ายที่น่าสนใจที่สุดในระดับโลกนะเพราะมันไม่มีใครทำแน่นอนก็คือศิลปินทุกคนเนี่ยไม่จำเป็นต้องร้องเพลงเป็นหรือเต้นเป็นเลยแค่เป็นเซเลบแล้วก็ไม่ต้องหน้าตาดีด้วยแค่เป็นเซเลบซึ่งความเป็นเซเลบมันอยู่ข้างในพี่
อืม อืม อืมถ้ามาถ้าเอาภาพเซเลบมาปุ๊บเราเอาเลยเพราะคุณมีแววที่จะเป็นเซเลบเพราะว่าเชสเตอร์เอนเตอร์เทนเมนต์คือจุดมุ่งหมายคือเป็นเซเลบของโลกไม่ต้องใช้ความสามารถ
มันมันเป็น แล้วคุณไม่ต้องทำแค่คุณเดินมาคุณเดินมาหาผมแล้วคุณบอกว่า
อืม
ผมเป็นเซเลบนะคือผมรับเลยครับผมไม่ผมไม่อะไรคือผมได้ยินแค่คำนี้ผมรับแล้วถ้าคุณแค่พูดว่าคุณเป็นเซเลบผมรับ
นับถือนับถือ ดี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  มันเป็นวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกล
จริงๆพี่ไม่ต้องมาเป็น
อืม
จริงๆพี่ไม่ต้องเป็นศิลปินแล้วก็ได้เพราะว่าจากที่ผมดูทัศนคติพี่พี่ควรเป็นหุ้นบริษัท
อืม อืมโอเค ครับผมก็ โอ้ยแต่ว่าเป็นหุ้นบริษัทเดี๋ยวพี่อาจจะต้องศึกษางานแบบ น้อยกว่านี้ไง พี่ศึกษางานเยอะไปอาจจะละเอียดไปหน่อยสำหรับเชสเตอร์เอนเตอร์เทนเมนต์
ใช่จริงค่ายผมไม่ต้องศึกษาอะไรเยอะแค่ พี่รู้ว่าประตูห้องเปิดยังไง แค่นั้นพอครับมันไม่ต้องมีอะไรเลยการเป็นหุ้นส่วนบริษัทสำหรับผมแค่รู้ว่าเปิดประตูห้องเนี่ย
อืม
เท่ากับคุณเป็นหุ้นส่วนระดับโลกนะเพราะว่า
อืม
มัน มัน มันไม่เหมือนใครอะพี่นึกออกฮะค่ายผมพี่น่าจะรู้ดีอะ
อืม ได้ได้คือถ้าเราอยากจะแบบว่าร่วมร่วมทุนเปิดประตูห้องไปปุ๊บ แล้วถ้าเกิดเจออีกประตูหนึ่งเราอาจจะคิดกันว่าเฮ้ยประตูนี้มันเยอะไปอาจจะโละทิ้งอะไรเงี้ยคุณมีวิสัยทัศน์แบบ
อาจจะโละทิ้ง ก็คือทั้งห้องเนี่ยอาจจะไม่มีเพดานไม่มีกำแพงอาจจะเหลือแค่ประตูอย่างเดียวก็คือเป็นประตูเนี่ยตั้งไว้กลางบ้านเลยบานเดียวแล้วก็เปิดแค่นี้ครับในห้องไม่ต้องมีอะไร
เออ
พี่รู้แค่นี้พอ
อืมอืมอืม ดีดี อุดมการณ์กว้างไกล ห่างไกลยาเสพ
ใช่เรา train
ติดยอด
เรา train ทุกอย่างที่เราก็อย่างแบบกินข้าวเราไม่ใช้ เราไม่ใช้ช้อนตักข้าวครับแต่เราใช้จานตักข้าวแล้วกินจาน
อืม เฮ้ยคุณมองลึก
นึกออกไหม เราเอาข้าวเนี่ยใส่ช้อนแล้วเราเอาจานตักข้าวจากช้อนเข้าปาก
เออ
คือเตอร์เน้นที่จะสอนคนเป็นเซเลบจริงๆให้คนเป็นระดับโลกให้คนแบบ เขาเรียกว่า explore อะ
อืม
explore
จริงได้หลายโรคนะผมว่าทัศทัศนคติของคุณเนี่ยได้ โรคแบบโรคบ้าโรคซึมเศร้า โรคเพ้อเจ้อ เออ
มันก็จะได้หลายอย่างพี่มันจะได้ซึมเศร้าได้โพล่าได้อะไรเงี้ยเยอะแยะอยู่
โรค ใช่ ใช่ใช่ใช่เอ้ยเป็นดีนะถือว่าศิลปินจะได้เติมเต็มสิ่งที่เขาขาดหายบางทีเขาใช้ศิลปินแบบ
ใช่
อารมณ์เพลงเยอะไปหน่อยเขาอาจจะเป็นบ้าแล้วก็แบบเฮ้ยเป็นบ้าเลยเราไม่ห้ามเนี่ย บ้าบ้าสุด
อืม มันเหมือนเราสาดงานอาร์ตให้เขาอะเหมือนเขาเป็นผ้าสีขาวอะแต่เราสาดสีให้เขา
อืม
สาดสีไปเรื่อยๆแต่สีที่เรามาก็คือสีน้ำตาลอาจจะจากสนิมอะไรเงี้ย
อืมอืม อื
อะไรประมาณเนี้ยเออสีขาวอาจจะเป็นสีที่ลอกจากพื้นเตียงเราก็สาดสีไปให้เขาเพื่อให้เขาเป็นงานอาร์ตชิ้นหนึ่งของเรา
ม อืมอืม ดีดีดี แค่นั้นเรา
เอเตอร์มีทัศนคติที่ การเป็นซี อี โอ มันต้องมีทัศนคติที่มันค่อนข้างเปิดอย่างผมพี่เนี่ย แสกแค่เนี้ยไม่พอจริงๆต้องเอาแว็กหรือน้ำลายเนี่ยปาดเรียบไปเลย มันจะดูมันจะดูมีบารมีมากกว่าพี่
อ๋อ
คือวันนี้ผมแนะนำนะคือใช้น้ำลายพี่เลียไปเลยเลียมือนะพี่ปาดไปเลยเอาให้มันเรียบ
อ๋อ ไอ้ไอ้
เออ
เอาอย่างนี้แล้วประมาณแบบนี้ปัดปาด
ไม่ครับพี่ปาดให้มันเป็นรูปบ้านนะครับให้มันเห็นหน้าผากนิดเดียวครับพี่
รูปป้า อ่าอย่างนี้
อ่า
อ่าอ่าแล้วก็นี่
อ่า อ่า
อ่า
อารมณ์ประมาณนั้นพี่แล้วพี่ไม่ต้องสระผมนะเพราะว่า
เฮ้ย ดูดีขึ้นเลย
น้ำลายมัน ใช่โอ้ยเห็นปะดูดีขึ้นแล้วพี่ไม่ต้องสระผมพี่ต้าวันเนี้ยน้ำลายเนี่ยมันจะช่วยไปบำรุงผมพี่ให้พี่มีโครโมโซม
เฮ้ย
เอ็กซ์ วาย Cirrus m a b r y นะครับทำให้ผมพี่เนี่ยมันดูนุ่มสลวยมากขึ้นหรือว่าหยาบแห้งกร้านไปเลย
เออ อ๋อเฮ้ยก็เป็นเวที่ดีนะการที่อยากแห้งกร้านไปเลยอะเราจะไม่มีต้องแบบครึ่งครึ่งกลางๆ
แนะนำให้ไป
จะดีก็ดีไปเลยแต่ในเมื่อเราไม่ดีแล้วเราก็อยากแห้งกร้านไปเลย
เละไปเลยคือไปไปให้สุดพี่ต้าเขาคือสำหรับผมนะพี่ไปพี่ไปให้สุดเลย
เออเออ เฮ้ยขอบ ขอบคุณสำหรับวิสัยทัศน์วันนี้เฮ้ยพี่ได้ประโยชน์อะไรจากเรามากเลย
ไม่เป็นไรเลยพี่ผมพี่ชายน้องชายกันได้หมดโห
ขอบคุณมากเตอร์สำหรับคำแนะนำเดี๋ยวลองอีกทีนึงเผื่อดีขึ้น
อ่านั่นแหละพี่
เฮ้ย เฮ้ยดูดิเส้นผมมัน มันเป๊ะขึ้นเลย
everyday look everyday look นะอันเนี้ย
คือ โอ้โหดูดิมองครับโอ้โหเซเลบมองเนี้ย โอ้โหก็เซเลบมองข้างบนโอ้โหยังเซเลบเลย
ใช่มันจะมีความเป็นเซเลบแล้วหุ้นส่วนบริษัทของ Chester Entertainment ด้วย
ขอบคุณมากเตอร์เดี๋ยวเราคุยวันอื่นกันวันนี้เราพอเท่านี้ก่อน
ได้พี่เดี๋ยวมันจะเลอะเลือนไปมากกว่านี้เนาะเดี๋ยวมันจะเลอะเลือนไปมากกว่านี้
ได้ ใช่ ว่า เอาเอาพอดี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 เพราะว่าการที่เป็นหุ้นส่วนเราต้องใช้วิสัยทัศน์คุยกันเยอะมากมันอาจจะมีอะไรที่เรายังตกตะกอนไม่ทั่วถึง อืม
ผมรักพี่จริงๆเลยว่ะพี่ตามากอดผมทีดิพี่มามากอดผมหน่อยมา
กูรักมึงนะเออ
กอดผมหน่อยพี่ โหพี่เอ้ยรักพี่ว่ะแม่ง
ดีเด้กูดีใจกูเจอมึงมานานไงเรารู้จักกันมานานแล้วถึงเวลาที่เราจะพัฒนาวงการนี้ให้มันไปด้วยกันนะ เอออยู่ด้วยกันมานาน เราเป็นเบื้องหลังก็ได้เบื้องหน้าเราไม่ได้ไม่เป็นไรเป็นเบื้องหลังก็ได้เออ
ผมก็คิดอย่างนั้นพี่ได้ได้พี่ไปพักผ่อนพี่เหอะนะ
ดี ได้ได้เดี๋ยวพักผ่อนเสร็จเดี๋ยวเจอกันเตอร์เดี๋ยวไปโรงพยาบาลก่อนนะ
ได้ครับพี่ไปโรงพยาบาลนี่คือพี่ไปพี่ไปทำอะไรอะไปไปเช็คร่างกายครับ
เดี๋ยวไปเข้าโรงพยาบาลก่อน ไปรักษาสมองกูเนี่ยแหละคุยกับมึงเนี่ยไปแล้วไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ยไปแล้ว
ครับพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ